พูดถึงเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่านะคะ ปัดปัดมาเลิศมากเมื่อล่าสุดค่ะ ภรรยาของพี่คริสเตียโนโรนัลโดนะคะ คือในนี้ระบุว่าคุณจอร์จิน่าภรรยาของพี่คริสเตียโนเนี่ยค่ะ คือไปกดติดตามบัญชีแฟนคลับของน้องลิซ่าบนเทรสนั่นเองนะคะ ใดๆก็คือโมเมนต์หมดเลยค่ะแม่เก็บมาอย่าให้เสีย คุณจอร์จิน่าโรดริเกส oh my gosh ปังสุดๆไปเลยทุกคนเดินน้องมุกตกเข้าให้แล้วหรือเปล่าคะเนี่ยมา follow จริงๆนะคะเนี่ยน่ารักมากมายภรรยาคนสวยนะคะ ของตำนานนักเตะที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ แล้วก็เตะเก่งมากๆเลย ดีใจค่ะที่น้องลิซ่าของเรานะคะ มีคนที่ดังมากๆนะคะ มาทยอยตามกดไลค์แล้วก็กด follow แม้ว่าจะเป็น account ของแฟนคลับนะคะ มันก็สื่อให้ได้เห็นว่าพี่เขาสนใจในตัวของน้องลิซ่าค่ะ ขออนุญาตหวีดนิดนึงค่ะ น่ารักเลิศเวอร์ สิ่งที่LALISAคู่ควรก็จะประมาณนี้เลยจ้ะแม่กดแจ้งเตือนลิงก์ เอ็ม วี มาแล้วนะคะ เวลา เอ็ม วี ปล่อยก็คือจะได้ชมกันศุกร์วันที่ สอง พฤษภาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ชาว YouTube Premium เตรียมตัว